จ่ายอย่างนี้ น่าจ่ายอย่างนี้ 24,000 ไปดิ 24,000 ไปดิ 24,000พี่แล้วไหลต่อ ไหลต่อ ไหลต่อแล้วว่ายมาอีก วายมาอีกครับผม โทรศัพท์มา โอเค วายมาอีกครับผมหูไล่จัดเลยอ่ะ เอาแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมไม่ได้มาอยู่กันในเกม Crypto Gold นะครับผมครับ ก็จะไปดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยว่าจะเป็นยังไงครับผมตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ตารางการจ่ายก็จะเป็นหน้าผู้ชายนะครับผมแล้วก็เป็น ตู้เซฟเยอะสุดนะครับผมเป็น จอเสียงคริปโตแล้วผมโน้ตบุ๊กแล้วก็โทรศัพท์นะครับผม มา คร่าวๆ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 กันไปก่อนนะเพิ่ม bet ไปก่อนนะครับผมตอนแรกขอเป็น bet 30ก่อนเลยละกันถ้างั้น ไปครับ30ไม่ไหววะ30มาปะวะ มาอยู่มาอยู่มาอยู่เว้ย ได้อีก3ทีได้อีก2ทีอ่ะ โอเคงั้นเบา bet เลยถ้างั้นเบา bet เลย เฮ้ยเบา bet เลย เฮ้ย เบา bet ก่อนตอนนี้ต้องเริ่มละเริ่มละ มันเริ่มละมันเริ่มละทุกคนมันเริ่มละ เข้าให้หน่อยเข้าให้หน่อย เกือบละจาก100เกือบละ เกือบละ มาหน่อยมาหน่อยเว้ยให้มันมาหน่อยเว้ย เราต้องทำเกมพลิกดีวะเราต้องทำเกมพลิกให้ได้เราต้องพลิกเกมเว้ย เราต้องพลิกเกม พลิกเกมกลับมา พลิกเกมกลับมาให้ได้ พลิกเกมกลับมาให้ได้ สวยมามวายเข้า เอาละกูพลิกเกมกลับมาได้ละ กูพลิกเกมกลับมาได้แล้ว เอาดีเอาดี วายมา การ์ดสวยพลิกเกมกลับมาได้แล้วว่ะเฮ้ย โอ้ย ถ้านี้ไม่เข้านะรู้เรื่อง เนี่ยถ้าแบบว่า free spin ไม่เข้า feature ไม่เข้านะซวย ซวยเลยอะจริง มาแก้มือใหม่ แก้มือใหม่ มา10ใหม่ครับผม80 บาทใหม่ เอาดิเข้าอีกแล้วอะเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ ไหลไปก่อนไหลไปก่อน ให้ ช่วงแรกๆคุณเบาเอ้ยคุณเยอะๆไปก่อนจ่ายเบาๆยังได้อยู่ แต่ช่วงหลังๆคุณเยอะๆหน่อย แล้วจ่ายหนักๆวายมาหน่อยอยากให้วายมามากเลย10 10ออก10ออก10ไม่ออก10ไม่ออกว่ะ ไม่ออกอีก ไม่ออก150โอเคโอเคโอเคถือโอเคอยู่ มาครับผมลุยกันเลยดีกว่าเข้าสูตรกันเลยนะผม อันไหนจ่ายเยอะครับผมเราไปเช็คเลยครับผม ตัวไหนจ่ายเยอะเช็คเลยครับตัวนี้จ่ายเยอะสุดนะที่เราเห็นโอเคครับผมกดไปเลยครับ10ที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วมาดูกันว่าสูตรผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เรามาดูสูตรกันเลยว่าสูตรนี้จะเป็นยังไง แล้ววายมา แล้ววายมางี้หัวหน้างานออกเปล่าอู้หู13,000มากับสูตรผมไม่มีผิดพลาดครับผม ไม่มีคำว่าผิดพลาดนะ มากับสูตรผมไม่มีคำว่าผิดพลาดแน่นอนนะครับผม เอาดิ มาอีกแล้วครับผม น่าใจอย่างนี้ น่าใจอย่างนี้24,000ไปดิ24,000ไปดิ24,000พี่แล้วไหลต่อ ไหลต่อ ไหลต่อแล้วว่ายมาอีก วายมาอีกครับผม โทรศัพท์มา โอเค วายมาอีกครับผมหูไหลจัดเลยอะไหลจัดเลยอะ ไหลจัดเลย ถือว่าสวยงาม เอาดิ ออกไปอีกดี โอ้โหหมดแล้วผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม